คิดได้เมื่อสายยังตัดไม่ขาด มาช่า บ้านอำพล ลำพูน เก็บตัวเงียบอยู่กลางสวน เจออีกทีไม่เหมือนคนอายุ 59 อีกหนึ่งนักร้องหนุ่มร็อกเกอร์มือขวาในตำนานอย่างหนุ่ย อำพล ลำพูน นักร้องนำวงไมโคร ซึ่งเจ้าตัวมีผลงานสร้างชื่อมากมาย เช่น วัยระเริง น้ำพุ และยังมีวงดนตรีที่ได้รับความประสบความสำเร็จด้วยในนาม ไมโคร ขวัญใจหนุ่มสาวยุค 90 หนุ่ยนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานาน มีผลงานโดดเด่นจำนวนมาก และบางคนก็ต่างบอกคิดถึงไม่เห็นหน้าเขานาน ซึ่งปัจจุบันเข้าสู่วัย 59 ปีแล้ว แต่บอกเลยว่ายังดูวัยรุ่นไม่เปลี่ยน สำหรับเส้นทางในวงการของอำพล ลำพูนนั้น อำพล ลำพูน เข้าวงการโดยการเป็นนักแสดงในสังกัดของ Five Star Production โดยการชักนำของผู้กำกับชื่อดัง เปียกโปสเตอร์ ภาพยนตร์เรื่อง วัยระเริง เมื่อปีพุทธศักราช 2527 คู่กับวัสมนวัฒโรดม ต่อมาในปีเดียวกัน อำพล ลำพูนก็ได้รับบทน้ำพุ ในภาพยนตร์เรื่องน้ำพุ คู่กับนางเอกคนเดิม และได้แสดงร่วมกับเรวัตพุทธินันท์และภัทราวดีมีชูทน กำกับโดยยุทธนามุกดาสนิท และภาพยนตร์เรื่องนี้ อำพลได้รางวัลตุ๊กตาทองสาขาดารานำชายยอดเยี่ยม และรางวัลสุพรรณหงส์จากการประกวดภาพยนตร์เอเชียแปซิฟิก จากภาพยนตร์เรื่องน้ำพุในปี 2527 ภาพยนตร์เรื่องที่ 3 ข้างหลังภาพ จากบทประพันธ์ของศรีบูรพา กำกับโดยเปียกโปสเตอร์ นางเอกคือนาถยาแดงบุหงา นอกจากนี้อำพล ลำพูนยังแสดงภาพยนตร์เรื่องยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม คู่วุ่นวัยหวาน สองพี่น้อง หัวใจเดียวกัน แรงเงา ดีแตก รู้แล้วนาว่ารัก โดยส่วนใหญ่จะเล่นคู่กับพระเอกรุ่นเดียวกัน คือพงษ์พัฒน์วชิรบรรจง นอกจากนี้ยังเล่นกับจินตราสุขพัฒน์และเรื่องด้วย นอกจากงานแสดงแล้ว อำพล ลำพูนยังมีผลงานเพลงออกมาในปี 2529 ซึ่งทำให้วงการเพลงไทยตื่นตัวกับดนตรีแนวร็อกมากขึ้น และสร้างชื่อเสียงให้กับวงไมโครอย่างมาก ก่อนที่หลังจากนั้นต่อมา อำพล ลำพูนจะขอแยกตัวออกจากวงไมโครในปี 2534 หนุ่ยมีอัลบั้มเดี่ยวและตั้งวงใหม่ของเขาและเพื่อนใหม่ คือวงอำพล ด้านชีวิตครอบครัวนั้น อำพล ลำพูนเคยพบรักกับอดีตภรรยามาช่าวัฒนาพานิช ทั้งคู่เคยแต่งงานกันเมื่อปี 2531 และได้แยกทางกันเมื่อปลายปีพุทธศักราช 2540 โดยณตอนนั้นมาช่าเปิดใจว่าไม่สามารถตอบได้ว่าเลิกกันเพราะอะไร เรารักกันขนาดนี้คงไม่มีใครสามารถทำให้เราแยกกันได้ ยกเว้นตัวเราเองทั้งสองคน และไม่เคยคิดผิดเลยที่ได้แต่งงานและมีลูกกับอำพล ลำพูน ขณะที่หนุ่ยก็กล่าวว่าเหตุที่แยกเพราะตนไม่ค่อยเอาใจใส่มาช่าเท่าที่ควร และด้วยทัศนคติที่ไม่ตรงกัน และสุดท้ายทั้งคู่ก็หันกลับมาเป็นเพื่อนที่ดี ในฐานะพ่อและแม่ที่ดีของลูกชาย กระทั่งล่าสุด อำพล ลำพูนได้ลงภาพพร้อมหน้าครอบครัว มาช่าและลูกชาย ทำเอาหลายคนนั้นหวังให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกัน